สวัสดีค่ะทุกคน ในออฟฟิศใครมีขยะรีไซเคิลแต่ไม่รู้จะไปทิ้งที่ไหน Recycle Day ช่วยได้ เพียงคุณดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Recycle Day แล้วลงทะเบียน กดเพิ่มที่อยู่ จากนั้นกด icon ตารางเก็บ จะมีเวลาให้เลือกสำหรับรถบริการเข้ารับ ให้คุณสมาชิกเพิ่มรูปขยะพร้อมใส่ตัวเลขน้ำหนักโดยประมาณได้เลย เมื่อใส่น้ำหนักเสร็จแล้ว อย่าลืมกดยืนยันการเรียกเก็บขยะ และกด refresh อีกครั้งหนึ่งให้ icon สีเขียวขึ้นว่าเรียกรถสำเร็จแล้วค่ะ เมื่อถึงวันเวลาที่เข้ารับ ให้เตรียมขยะรีไซเคิลที่แยกไว้ตามประเภท รอรถบริการ Recycle Day เข้ารับ เราพร้อมบริการให้ถึงที่ โดยมีตราชั่งให้น้ำหนักได้แม่นยำ พร้อมทศนิยม สอง ตำแหน่ง และคนขับรถที่อำนวยความสะดวก ช่วยขน ชั่งน้ำหนักขยะรีไซเคิลขึ้นรถ และจดบันทึกลงกระดาษให้คุณสมาชิก ก่อนลงคะแนนในแอปพลิเคชันภายในวันนั้น ขยะที่คุณสมาชิกแยกมา พร้อมส่งต่อปลายทาง แต่ก่อนจะไปถึงโรงงานขยะแต่ละประเภทนั้น Recycle Day จะมี Sorting Hub แยกประเภท เพื่อรวบรวมให้ได้ปริมาณ ก่อนส่งอีกทีค่ะ เพราะเราอยากให้การแยกขยะเป็นเรื่องที่ทำได้ทุกวันสำหรับทุกคน เพียงคุณเริ่มแยกก่อนทิ้ง ขยะรีไซเคิลจะถูกจัดการได้ง่ายขึ้น รู้อย่างนี้แล้ว พลังแห่งการแยกขยะอยู่ในมือคุณนะ มาช่วยสิ่งแวดล้อม ช่วยโลก โดยเริ่มต้นจากองค์กรของคุณกัน แล้วมาร่วมภารกิจส่งขยะรีไซเคิลสู่ปลายทางที่ถูกต้องกับ Recycle Day กันนะคะ